ดอกส้มสีทองจะมีภาคสามแล้ว
ครับ
ใช่แล้ว
ทางพี่หน่องเขาติดต่อเราบ้างหรือยัง
อ่า ติดต่อยัง
ยังไม่ได้ติดต่อมาเลยครับแต่ว่าได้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 เสียงแว่วๆมาแล้วครับว่าเขา
เอออเล็กสิ
อืม
อยากจะมีภาคสามโอ้ยเครียดอีกแล้ว
confirm ว่ามีแล้ว
ทำไมล่ะ
โอ้ยเครียด
เนาะ
ใช่ แล้วก็ชมพู่ก็ยังรับบทเดิมอยู่
ซีเคเป็น ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็ดี
พี่อ่านก็โอเคแล้ว
โอ้โหแล้วถ้าผมไม่รับผมก็โดน <laughs> ผมยังไงต้องรับอยู่แล้วครับเพราะว่าความจริงตัว ซี เค เนี่ยเล่นสนุกไหมครับมันก็สนุกนะเพราะมันท้าทายบทค่อนข้างที่จะเก็บกดนิดนึงซึ่งเราเองก็ไม่ได้เล่นซีเรียสอย่างนั้นมานานแล้วหมายถึงตั้งแต่ดอกส้มก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยมีมันแล้วเล่นไปแล้วคนเขาก็ชอบผมก็เลยว่าเออน่าน่าน่าจะเล่นอีกรอบนึงแต่ก็เตรียมตัวเลยฮะ
พี่หน่องติดต่อมาแล้วยัง
ยามปวดหัวนี่โอ้โหปวดหัวบทยากมากตียากมาก
อืม
ค่ะ
อืม
พี่หน่องติดต่อมาหรือยัง
ยังไม่ได้ติดต่อมาเลยครับ
แต่ถ้า
อืม
ถ้า
เขาติดต่อมาแล้วก็โอเคทันที
ก็เอาเลย
ก็โอเคโอเค
เลย
อืมแต่ถ้ากลับมาเล่นคราวนี้อาจจะโตขึ้นหรือถึงขั้นแก่
อืม
ไอ้ยังไอ้ไอ้แกต้องของของพี่พี่อั๋นดิของพี่อั๋นต้องไล่รุ่นผมเป็นแบบเป็นรุ่น
ไหวไหมไหวไหม อ่าละละละ อีกรุ่นหนึ่ง
อาจจะเป็นหนุ่ม
ใช
เอ
ใหญ่
่
อ
รุ่นแก่ต้องเป็นพี่อั๋น
อาจจะกล่าวถึงรุ่นลูกเขาหรือเปล่าคราวนี้
อะไรประมาณ
เออ
สะใจผิดปกติมากหัวเราะแบบอร่อยมากเลย
เรียกว่าให้ติดตามดู
ครับผมลองติดตามดูครับอันนี้ก็ตามกระแสไปเรื่อยๆจนกว่าถ้าผมได้ยินข่าวหรือว่าเขาเรียกเข้าไปคุยเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกครับ
ภาคสาม